เนี่ยนะครับผม เอ่อ set zero แล้วเนาะอ่าอย่างเงี้ยมันก็ได้ วัดวัดไป เอาไม่ไม่ต้องวัดไม้บรรทัดก็ได้ฮะวัด อ่ะลองนะอ่ะผมดึงมานี่เลยเพราะว่า ก่อนถึงสองเซนเนี่ยมันจะเที่ยงอยู่แต่พอประมาณสองเซนปุ๊บมันโดดเลย อ่ะอย่างเงี้ยอย่างงี้อย่างงี้อันนี้สามอ่ะอย่างงี้พอได้ใกล้เคียง ลองดึงมาเรื่อยๆอันนี้ไปแล้วฮะเนี่ย สี่สองจุดสอง มิลนะทั้งทั้งที่ยังไม่ถึงนะฮะ นะเอาเดี๋ยวลองดันกลับ ไปแล้วครับ
ครับ แต่ตู้มันตั้งใจ
เนี่ย เลยมา
อันนี้กระจายที่ใส่เนาะ
ห้ามิลนะฮะมัน
กระจายนี่มาใส่นี่เราใส่นะเรียน
เซตแล้วนะเซตแล้ว มันก็เหมือนเดิมนะครับ
อันนั้นเสร็จครับ
ลองดึงไปอ่ะไม่ต้องวัดอ่ะดึงไปกลับมา อ่ะอันนี้ได้บางจังหวะได้ อ่ะ ลองกลับมา อันนี้ได้อยู่อ่ะ บางจังหวะก็นู่นนะฮะเป็นสิบก็มีติดลบอ่านี่ห้าส่วนใหญ่จะอยู่ที่ค่านี้นะฮะ set zero ไปก็ไม่มีผลนะ ดึงไปดึงมาก็เดี๋ยวก็เพี้ยนอีกแล้วนะฮะ เนี่ยนะฮะ บางทีก็ขึ้นมาเป็น สิบมิลมั่งขึ้นมา ห้ามิลมั่งติดลบมั่งก็มีนะฮะ นะฮะ ปิดเปิดใหม่ก็เหมือนเดิมนะเปลี่ยนฐานก็เหมือนเดิมนะครับ ฐานที่แถมมามีสองก้อนเข้ามากับในตัว เครื่องแล้วก็ไออีกไอตัวนี้คือตัวเครื่องเดิมนะแล้วก็ตัวที่ เมื่อกี้ก็เข้าใจว่าฐานมันน่าจะอ่อนก็เปลี่ยนก็เหมือนเดิมนะครับ ก็สรุปคือไม่เที่ยงนะแล้วก็ต้องมาอ่านในสเกลเอาแล้วไม่รู้ว่าจะใช้ตรงไหนเป็น ตัว อยู่ประมาณนี้นะฮะ เนี่ยฮะไปละเพี้ยน